ไอ้เบน
เอ้าว่าไงวะไอ้ป๊อต
เงินที่มึงยืมกูไป200เนี่ยเมื่อไหร่จะคืนวะฮะมึงบอกว่าจะคืนตั้งแต่ปีที่แล้วนี่ข้ามปีมาแล้วนะเว้ยคืนได้ละมั้ง
โอ้ยป๊อต ไม่ใช่กูไม่คืนสักหน่อยมันก็ทวงอยู่นั่นแหละเดี๋ยวกูคืนให้เองนะไม่ต้องทวงเยอะแยะมากมายมหาศาลหรอกน่ารำคาญอู้รำคาญชิบหายเลยว่ะ
พวกที่ยืมเงินแล้วไม่คืนเป็นพวกที่ใจดำมาก คนที่ให้ยืมก็เพราะเชื่อใจ แต่ที่ไม่ทวงก็เพราะเกรงใจ คืนเถอะเพื่อมิตรภาพ พวกที่ยืมเงินแล้วไม่คืน
เฮ้ยมึงเข้ามาได้ไงวะเนี่ย
ใจดำมาก คนที่ให้ยืมก็เพราะเชื่อใจ แต่ที่ไม่ทวงก็เพราะเกรงใจ อย่าเอาความเชื่อใจของคนอื่นมาทิ้งขว้างโดยการยืมเงินแล้วไม่คืนเลยไม่ว่าจะยืมเงินใครมาก็ตามยืมแล้วคืนด้วย
โอ้ยห้องน้ำมึงก็ไม่เว้นเหรอวะเนี่ย
เงินไม่ได้หากันมาง่ายๆไม่ได้งอกออกมาเองต่างหากันมาอย่างยากลำบากเพราะฉะนั้น ยืมเงินใครแล้วก็ช่วยคืนด้วย เงินไม่ได้หากันมาง่ายๆ
เฮ้ยมึงขึ้นมาได้ไงวะเนี่ยกูขับ180เนี่ยมึงขึ้นมาได้ไงเนี่ยมึงบ้าเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวกูคืนเอง คงไม่ตามมาแล้วสินะ โอ้ธโมสังโค เท่าไหร่ครับเฮีย
เงินที่ให้ยืมเป็นการให้ยืมด้วยมิตรภาพการไม่คืน คือเป็นการทำลายมิตรภาพดังนั้นยืมแล้วคืนเถอะนะจะได้รักษามิตรภาพไว้
เฮ้ย มึงจะตามไปถึงไหนวะเนี่ย
เงิน
กูไปไหนมึงก็ตามมาอะไรของมึงนักหนาวะเนี่ยฮะ
มึงก็คืนมาสิกูจะได้ไม่ต้องตาม
นี่ไอ้แค่เงิน200มึงทำขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ยมึงมีเงินซื้อบ้านซื้อรถแค่เงิน200มึงไม่ต้องทวงขนาดนี้ก็ได้มั้ง
เงินกูกูจะซื้ออะไรมันก็เรื่องกูเพราะเป็นเงินที่กูหามาแต่เงินที่มึงยืมไปอ่ะยืมก็ส่วนยืมเว้ยจะมากจะน้อยก็ต้องคืนคืนมา200
เออ โอเค โอเคกูคืนให้มึงละอ่ะนี่นะโอ้กูยืมมึงแค่200มึงทำขนาดนี้ถ้ากูยืมมึง20,000นี่มึงไม่เข้าฝันกูเลยเหรอวะเนี่ยฮะไอ้ชนบท
มึงก็คืนแต่แรกสิกูจะได้ไม่ต้องเหนื่อยตามโอ้
200เองทวงอยู่นั่นแหละทวงเช้าทวงเย็นกูจะขี้จะเยี่ยวจะตดจะนอนมึงก็ทวงอยู่นั่นแหละมึงนี่มึงเป็นบ้าบ่โอ้
เงินที่ให้ยืม
เฮ้ยกูคืนแล้ว